สวัสดีทุกคนก็ตอนนี้เราอยู่กันที่แปลงของนายณรงค์หลวงสุวรรณค่ะ แล้วก็ มาเอามือกันเนาะ ที่แปลงวันนี้เราทำกิจกรรมก็มีทำปุ๋ยหมักแล้วก็ทำแซนด์วิชปลาค่ะ ต้นไม้เราก็ปลูกไปบางส่วนแล้วเดี๋ยว พาไปดูบรรยากาศการทำแซนด์วิชปลาค่ะตอนนี้ นี่ก็ ครูเหมียวหอมไม้ไผ่ไปอยู่ นะที่แปลงที่มะเหมี่ยวนะคะ หรือแปลง นายณรงค์หลวงสุวรรณนั่นเองก็ เอามือนพตกับ เจ้าของครัวเรือนนะคะช่วยกัน อันนี้พี่ไพก็กำลังถักหญ้าอยู่นะคะ เหนื่อยเหนื่อยได้ยังคะเหนื่อยได้ยัง
ไม่เหนื่อยค่ะ ไปได้
<laughs>
ตามจังหวะค่ะ
อ่า อ่า อืม อ่า
มินอยู่ยังไงมินอะ ป๋า จากชื่อเก่าไงลุง ชื่อยงพล
นี่ เอาเลย ตอนนี้เรากำลังจะทำอะไรเอ่ย
อันนี้ทำปุ๋ยกับกองค่ะ
อ่า แล้วที่อยู่ในมืออันนี้คือ
อันนี้เป็นจุลินทรีย์ ดูเห็นไหม กำลัง ทำงานอย่างดีนะคะเนี่ย
การมีที่มีหนอนตัวใหญ่ก็คือเป็นจุลินทรีย์ที่ดีเนาะ
ใช่ค่ะ
<laughs>
ผมเหรอ
สวัสดียูทูบเบอร์ สวัสดียูทูบเบอร์
สวัสดียูทูบเบอร์
อ่าวันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
ทำ ปุ๋ยหมัก
อ่า ไปเราไปดูขั้นตอนกันเลยดีกว่าไป
ไปกันเลย
เยี่ยมมาก ก็ สองป้า
ฮะเหนื่อยเลยพอเรียกมา
<laughs> เออ
เรียกแม่
เอออ่ะสองที่สองที่อันสองที่อืม อ่า ด้วยกัน ไหนแล้วก็เปลี่ยนไหนแล้วก็เปลี่ยน ถ้ายังเรา ผสมปุ๋ยหมักเสร็จแล้วเราก็จะกรอกใส่กระสอบไว้เหมือนเดิมนะคะเพื่อสะดวกต่อการใช้งาน อ่า พี่เบียวกำลังตัก อยู่ น้องปอยจับกระสอบนี่อันนี้ฝั่งนี้ก็พี่เป็ดตักพี่พายจับ ไม่แน่นนะฮะเพราะว่า ให้มันมีอากาศถ่ายเทได้ใส่ประมาณ ครึ่งของกระสอบได้แล้วก็ไม่ต้องไปกดให้มันแน่น เพราะว่าเดี๋ยวมันจะร้อน จะได้มีอากาศถ่ายเทได้ถ้ามันร้อนจัดมันก็ไม่ดี อ่า นี่ ก็จะเข็น ไปเก็บนะฮะ ปุ๋ยหมักของเรา เราได้ประมาณ6 7 8ได้8กระสอบ
เขาเห็นไหมรอบหนึ่งแล้ว
อ้าวเหรอเป็น10แล้วเหรอ
10แล้ว
อ๋อเป็น10แล้ว
เฮ้ย
เป็น10กระสอบ ไปนี่ นพตแข็งขัน ช่วงพักเหนื่อย
อ้าวลืมจะยกไอ้นี่ขึ้นมากระยก
<laughs> น่า
กำลังจะยกไอ้นี่ขึ้นมากระดก ขาใช่
เอาไว้ทำขัน
แกจะกระดก
จะกระดกซะแล้ว
ขวดจุลินทรีย์ซะแล้ว
แล้วต่อไปเราก็จะทำแซนด์วิชปลาค่ะ นี่เตรียมอุปกรณ์อยู่นี่
เดี๋ยวเราขนไปกันที่
เดี๋ยวให้ออกแบบก่อน ใครจะเอายังไงจะทำยังไง
ก็ตอนนี้เราเดี๋ยวเราไปขน ไม้ไผ่จะเตรียมไปทำแซนด์วิชปลากันค่ะ ก่อน เราจะย่างวัดระดับน้ำก่อน
แต่ตรงนู้นอีกจุดนึงเราก็อยากได้ตรงที่ทำถนนฐานเนี่ยฐานสาม ไม่ได้เพราะว่าใกล้สามแล้วก็ไปพอมันก็
ครู นี่
เอาจริงก็จะได้ถามเขาให้ เขาเป็นครูอ่ะ เอาเสียมนี่มั้ง
อันนี้ก็เราผ่าไม้ไผ่กัน
ต้องเราเอาอย่างนั้นไม่ได้
น้องปลาจะเลื่อยไม้ไผ่แล้ว
เฮ้ยขานะ มันร้อนมันกลางแดด เราจะแจ้ง ว่าตอนนี้ฟางเราขาดตลาด
อันนี้น้ำบาดาลเหรอคะ
อันนี้น้ำใช่น้ำบาดาลมาเติมก่อน
อ๋อ
เวลาฝนตกมันก็จะได้ฝนเติมถ้าฝนหยุดก็ไม่มีอะไร เที่ยวโดดนะเว้ยใครว่าทางเป็นโดดนะเว้ย โอ้โหแค่นั้นน่ะ
<laughs> เย็นไหมเย็นไหม
เฮ้ยพาตั้งท่าที่อย่างดี
<laughs>
ไอเราก็นึกว่าจะกระโดดไม่ลอยอย่างนี้
เต้นก่อนเต้นก่อนเอาไปใส่เพลง <laughs> เออ <laughs> ก็ ตอนนี้เราก็ กำลังทำแซนด์วิชปลากันอยู่ค่ะ ก็มี น้องปลา น้องฟอย พี่เป็ด แล้วก็พี่มะเหมี่ยวค่ะ ลงน้ำกันเปียกแล้ว
นั่นแหละค่ะ
<laughs>
ได้นี่ก็ต้องใช้ได้